กลับสวัสดีเพื่อนๆวันอาทิตย์ด้วยนะคะ พยากรณ์แบบบ้านๆสัปดาห์นี้นะคะ พยากรณ์รายสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ดวงชะตาของเพื่อนๆวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร นะคะ ดวงชะตาของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของการที่เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดอ่านอย่างชัดเจนนะคะ ในเรื่องที่จะทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ แม้ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญสักเท่าไหร่ เพื่อนๆก็มีความคิดที่จะทำมันให้สำเร็จลุล่วงไป นะคะ อืม เรียกได้ว่า มีความหัวแข็งนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงในสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ในเรื่องของการเรียนเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์เนี่ยจะมีความได้เปรียบนะคะ คู่แข่งนะคะ หรือว่าได้เปรียบนะคะ อ่า เพื่อนๆสถาบันอื่นนะ ในการสอบเข้านะคะ บางทีผลงานนะคะ หรือ อ่า ของเพื่อนๆเนี่ยจะเยอะกว่านะคะ ด้วยเพื่อนๆเป็นเด็กกิจกรรม แล้วก็มีผลการเรียนที่ดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยได้รับพิจารณานะคะ ในการที่จะ สอบเข้าได้นะคะ ในลำดับต้นๆนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็นะคะ บางคนเนี่ยอยากจะเป็นเขาเรียกว่านักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ไปต่างประเทศบ้างนะคะ เอ่อ ที่แล้วก็เป็นในลักษณะที่เพื่อนๆน่ะ อาศัยการจะได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ย ไป ไปเที่ยวซะมากกว่า ไปดูไปหาเพื่อนใหม่ๆซะมากกว่าที่จะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางการเรียนนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะสำหรับน้องๆนะคะที่เรียนอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับคนวัยทำงานเป็นอย่างไรนะคะ คนวัยทำงานเนี่ยนะคะ ในรูปอดีตของคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณจะผิดพลาดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง ไปแล้วนะคะ ในรู้สึกในบางทีเนี่ยคุณอาจจะหวังเยอะเกินไปหรืออาจหวังสูงเกินไปนะคะ อ่า มัน มันเกินดวงหรือมันเกินความสามารถนะคะ แต่อันเนี้ยเนี่ยมันเป็นความคือความหวังความตั้งใจของแต่ละคนเนี่ยมีกันได้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะ นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีความฝันยิ่งใหญ่นะคะ หลายๆอย่างที่ที่เราคิดเอาไว้นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะได้มาและประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นรูปอดีตนะที่ผ่านมาสำหรับเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยนะ เขาเรียกว่าหัวหน้างานนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานมานานกว่านะคะ หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จในการงานแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะนะคะเป็นในลักษณะที่ช่วยให้คุณน่ะมีความเข้าใจในในในงานที่ตัวเองทำอยู่มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องเปิดใจในการรับรู้และเรียนรู้นะคะ งานของเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตนเองนะคะ ให้ได้อย่างที่ตัวเองหวัง นั่นเอง นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่า สร้างแรง balance ให้กับตัวเองได้แล้ว หมายความว่าสร้างความสมดุลให้กับอารมณ์และร่างกายที่มันที่มัน balance กันได้แล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ยมีการค้นพบความสามารถ ใหม่ๆของตัวเองเกิดขึ้นด้วยนะคะ สำหรับคนทำงานนะ แล้วก็ เพื่อนๆที่คิดฝันอยากจะไปต่างประเทศนะคะ หรือจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ ไปขอวีซ่าขอพาสปอร์ตไปทำต่างประเทศ หรือมีคนที่ อยากเปิดตลาดต่างประเทศเนี่ย อันนี้จะเป็นในเรื่องของ เวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่จะทำนะคะ คือเพื่อนๆในในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเอ่อจะต้องทำให้ได้นะคะ แต่ว่า สิ่งที่มัน เป็นเวลาเหมาะจริงๆนะคะ ที่แบบไม่ต้องพยายามมาก นะคะ มันก็จะได้ไปต่างประเทศเนี่ยนะ มันจะไม่ใช่ตอนนี้ มันจะไม่ใช่สัปดาห์นี้นะคะ มันจะเป็นในเรื่องของอนาคตที่เพื่อนๆเนี่ย จะมี เขาเรียกว่าอะไร มีโชค นะคะ ที่จะได้ไปต่างประเทศ โดยที่ไม่ต้องพยายามหรือดื้อรั้นที่จะไปให้ได้ในสัปดาห์นี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือสัปดาห์นี้มันต้องได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนในเรื่องของเงินทอง เงินทองนะคะ มี โชคลาภเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ นะคะ มีโชคลาภเกี่ยวกับเงินเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่คิดหวังไว้ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ผลตอบรับผลตอบแทนผลกำไร นะคะ อ่า เปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนแบ่งเนี่ย จะได้มานะคะ และเป็นในลักษณะที่มันเยอะกว่าที่คุณเนี่ยคำนวณเอาไว้ นะ บางคน เอ่อ เขาเรียกว่าได้เงินมาง่ายๆ ได้เงินมาแบบไม่ต้องลงแรง ไม่ต้องนั่งปาดเหงื่อ อ่า นะคะ ก็จะได้มานะคะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เพื่อนๆมีสิ่งที่เหนือกว่าคู่แข่งนะคะ คือคู่ คู่แข่งเนี่ย ต่อให้เขาเป็นคนเก่งอะไรมาจากไหนเนี่ยนะคะ ความที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใน สัปดาห์นี้เนี่ยเพื่อนๆวันอาทิตย์เนี่ย จะมีความ โชคดีมากกว่าคนอื่นนะคะ อืม คือได้เงินเยอะอะนะคะ เนี่ย คือคนที่มีเงินอยู่แล้วก็จะมีเงินเยอะมากขึ้นนะคะ เหมือนเงินดึงดูดเงินนะคะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆในสัปดาห์นี้จริงๆแล้วก็มีเงินใช้นะคะ มีเขาเรียกว่าโอ้มีเป็นเงินถุงเงินถังเงินสมบัติเงินมหาศาลเงินเศรษฐีเลยแหละนะคะ อ่าเพราะว่าเป็นราชาถ้วยนะคะเออไม่ใช่ราชาถ้วยราชาเหรียญนะคะขออภัยราชาเหรียญในสัปดาห์นี้นะคะเพื่อนๆในวันอาทิตย์เนี่ยมีเงินใช้มีเงินกินมีเงิน โหเรียกเอามาฟุ่มเฟือยได้แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะเพราะว่า เออ มันก็ต้องมีการ จัดสรรเงินให้ดีนะคะเพื่อที่ว่าจะไม่เดือดร้อนในอนาคตนะบางคนเก็บเงินไป เก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศนะคะบางคนอ่าอยากจะเก็บเงินไปไปเขาเรียกว่าไปลงทุนต่างประเทศแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเงินนะมีมากแล้วนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่า สัปดาห์นี้มัน ถ้าเพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไรจะเอาให้ได้นะคะมันจะยากมากมันจะยากมากนะคะแล้วมันก็ต้องแบบ ปวดหัวมันจะต้องเดินเรื่องมันจะต้องทำหลายอย่างมากนะคะแต่ถ้ารอไปอีกสักหน่อยนะคะก็จะได้ แบบง่าย นะคะก็จะได้แบบง่ายจะผ่านแบบง่ายจะสามารถไปต่างประเทศได้ง่ายๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ สุขภาพนะ สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะสุขภาพบุ๊กก็ต้องบอกว่าอ่าปวดหัว กรดไหลย้อนความดันความดันขึ้นนะคะแล้วก็อารมณ์อารมณ์แปรปรวนนะคะ มีในเรื่องของอ่า โรคเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ ในบางคน นะคะในเรื่องของสุขภาพเป็นประมาณนี้ ความรักเป็นอย่างไรนะคะความรักเนี่ย คุณ เรียกว่าบางคน อ่ายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครสำหรับคนโสดเพราะว่าสเปคความรักของคุณน่ะ มันเยอะ ไม่ใช่ว่าสเปคสูงนะสเปคเยอะ เนี่ยเจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะเนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะกับสี่ถ้วยเนี่ยออกมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีสเปคความรักค่อนข้างเยอะเป็นคนที่แบบว่าละเอียดละออในเรื่องของการที่จะมีแฟนสักคนนึงเขาจะต้อง นู่นนี่นั่นโน่นแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหลายอย่างมากนะคะ จากที่เอ่อ บางทีเนี่ยคุณเหงามากๆคุณก็อยากจะแบบเออเป็นคนดีก็พอแล้วนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะคะมีมีตัวเลือกเข้ามาปั๊บเนี่ยคุณก็จะเริ่มเลือกแล้วไอ้คนนี้รวยไหมคนนี้ดูดีคนนี้หน้าตานั่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือยังอยู่ในลักษณะของการที่เลือกเยอะนะคะ ต้องได้คนในฝันนะคะ ต้องได้เจ้าชายอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ต้องได้เจ้าหญิงประมาณเนี้ยนะคะสำหรับบางคนนะ เพราะว่า เป็นลักษณะที่คุณยังเลือกไม่ได้นะคะ ยังอยู่ในความรักที่เป็นความฝันอยู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนเนี่ย อันนี้เนี่ยบุ๊กต้องขอบอกว่านะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์พอกันนะคะ แล้วก็เป็นคนอ่าคาสโนวาคาสโนวีพอกันนะคะ มันก็เลยเป็นในลักษณะที่แบบ เอ่อ พูดนะว่าคบกัน แต่ว่า เวลา บางทีอาจจะแบบ มีเดท วันนี้เดทกับคนนี้ อีกวันเดทกับคนนึงนะคะ แต่แฟนตัวจริง คืออีกคนนึง งงไหม ไม่งงนะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าถามว่าคู่ของคุณเขาเขา เอ่อ เขาซีเรียสไหม เพราะเขาเขาไม่ซีเรียส เพราะว่าเขาเป็นคนแบบเดียวกันกับคุณ คือคู่รักของคุณในตอนนี้จะเป็นในลักษณะที่ ยังไม่ได้ หยุดกับคนคนเดียวอะนะคะ ทั้งคุณและเขาเลย นะคะ ส่วนในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้ว มีอ่าอยู่กินกันมานานนะคะ ลงหลักปักฐานมาด้วยกันแล้วเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ จะมีคน เขาเรียกว่าอะไร มีคนในฝันเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว นะคะ บางทีเนี่ย คุณอาจจะตัดสินใจมีความรักเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็มาเจอคนที่มัน เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตเนี่ย ที่หลัง อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ่อจิตใจมันหวั่นไหว จิตใจมันอยากที่จะแบบ รู้จักคนคนนั้น รู้สึกผูกพันกับคนคนนั้นนะคะ ทั้งที่เขาเนี่ย อ่าเพิ่งมาที่หลังนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นผู้ช่วยสามี ผู้ช่วยภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราเพิ่งมาเจอเขาที่หลังอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้เขาเขาโดนใจเราจัง เราเรารู้สึกแบบเห็นแล้วเรารู้สึกปิ๊ง รู้สึกมีความผูกพันมาก ทั้งๆที่กับกับแฟนกับอะไรเนี่ย แล้วก็คบกันแบบ ทั่วๆไป นะคะอ่าใช้ระยะเวลาในการคบกันจนถึงได้มาสร้างครอบครัว แต่กับคนนี้เราเห็นแล้วเราอยาก มีอยากสร้างครอบครัวกับเขาเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะ อันนี้เนี่ย ถ้าเราเลือกเลือกไปแล้ว อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้ามีหลังๆนะคะ เข้ามาที่เขารู้สึกถูกใจกับคุณเนี่ย คุณควรจะจัดการอย่างไรนะคะ คุณควรที่จะ สนับสนุนส่งเสริมเขาในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ ให้ให้คนคนนั้นเนี่ย อ่าได้ไปต่อแล้วก็อ่าถ้าเขามีคนที่เขารู้สึกชอบนะคะ ก็ยินดีกับเขาไปนะคะ อืม เพราะว่า ตัวคุณน่ะ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ถ้า ถ้ารู้สึก เสน่หาขึ้นมานะคะ ก็ต้อง ก็ต้องยั้ง เอ่อ ชั่งใจอะเนาะ แล้วก็ อ่า ยินดีกับเขาเมื่อเขามีคู่มากกว่าที่จะไปอยากเป็นคู่เขาเองเนาะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวบุ๊กจับสามใบดูนะคะ ว่ามีสิ่งใดที่แนะนำบ้างนะคะ บุ๊กก็ได้มาเป็นสำรับใหม่นะคะ เป็น อ่า เป็นพี่สาวดอกไม้นะคะ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆได้ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในการที่จะทำตัวนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ พี่สาวดอกไม้บอกว่าให้คุณน่ะแยกตัวเพื่อหาความสันโดษนะคะ แล้วก็ อ่า เรียกได้ว่าถ้ามีที่ปรึกษาที่เขาเป็นคนพลังบวกอะนะคะ คุณเนี่ย สามารถที่จะไปอยู่ในวงจรของคนคนนั้นได้เลยนะคะ เขาจะนำพาเรื่องราวดีๆนะคะ มาสู่ตัวคุณนะคะ ทำให้คุณได้เกิดความสดใส นะคะ แต่ว่าคุณจะต้อง อ่ะ โอเค ไพ่ขึ้นตรงกันนะคะ คือคุณจะต้องปลีกตัวนะคะ ปลีกตัวเพื่อหา เพื่อหาความสันโดษให้กับตัวเอง ปลีกตัวหาความสันโดษให้กับตัวเองนะคะ อยู่ในที่ที่สงบ อยู่ในที่ที่คุณอยู่แล้วสบายใจนะคะ คือปลีก คือต้องปลีกตัวออกมาจากความวุ่นวาย จากความรู้สึกต่างๆ ที่ทำให้คุณ เป็นกังวลใจ เป็นสิ่ง อ่า ทำให้คุณแบบ คือถ้าใจเหนื่อยกายมันก็เหนื่อยนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าคุณจะต้องปลีกตัวมานะคะ เพื่อ อ่า ฮิวตัวเองนะคะ เพื่อรักษาใจของตัวเองนะคะ อันนี้จะดีที่สุดนะคะ เป็นการแบบ คือคุณต้องได้รับการรักษานะคะ อืม ทางด้านของจิตใจนะคะ การที่คุณ อ่า ไปอยู่ในที่ที่มี คนที่เขามีพลังบวกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยได้รับ ได้รับการรักษาที่ดี ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางทีนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ของคุณมัน พอคุณอารมณ์แบบ อารมณ์ไปด้านร้ายๆเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร พานอะ คือพาน พานคิดแต่เรื่องลบๆ คิด คิด คิดแต่เรื่องลบๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ขึ้นเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า อ่า คุณจะจำเป็นจะต้องอยู่ในสถานที่ที่มันเป็นพลังบวกมากขึ้นนะคะ คือไปหาสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็จะดีนะสำหรับเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ จะมีมุมมุมหนึ่งใน ในบ้านหรือว่าในที่ทำงานนะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆน่ะ รู้สึกสบายใจนะคะ อืม กายดีใจดีก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ บี เค ดี เจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือเพจคุยกันคุยกับทารอตนะคะ ค่าดูตามศรัทธาได้เลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะบริจาคให้นะคะ โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆวันอาทิตย์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วยนะคะ อ่ะ ทำบุญเสริมดวงสำหรับเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ ไปทำบุญเกี่ยวกับ น้ำ นะคะ อ่า ถ- ถวายน้ำเป็นแพ็คอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถถวายได้เลยนะคะ แล้วก็ อ่า ใครมีเวลาว่างทำโรงทานเกี่ยวกับพวกน้ำวงน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะคะ หรือ ซื้อเขาเรียกอะไรนะ ซื้อกาแฟซื้อ เครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กับ ลูกน้องก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการทำบุญเหมือนกันนะคะ เป็นการทำบุญเหมือนกัน แล้วก็เป็นการแบบ ดูแลลูกน้องไปด้วยในตัวเนาะ มันจะได้เสริมเสริมบารมีของเรานะคะ ให้ลูกน้องเนี่ย อ่า เกรงใจเรามากขึ้นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะคะ เราก็มีน้ำใจกับผู้อื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ โอเค เพราะว่าบางทีคุณ คุณค่อนข้างอยู่กับตัวเองมากไป แล้วก็มุทะลุกับตัวเองมากไป คุณก็เลยแบบ ไม่ค่อยที่จะสนใจคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ ถ้า ถ้ามันไม่เกินกำลังนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะ เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์ขอบคุณมากๆที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กด ทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นกดอันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ดูดูพยากรณ์แบบบ้านๆมาจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
หากคุณชอบคลิปนี้ได้โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะ